เมื่อครูให้งบ 100 บาท ให้นักเรียนทำอะไรก็ได้ ตอนจบภารกิจ 100 บาทครับเกิดจากคลิปนี้ครับทุกคนครับคือตอนนั้นครับท่านผอ.ให้เงินนักเรียน 1,000 บาทครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสอบโอเน็ตครับมีนักเรียนอยากกินหมูกระทะครับ 1,000 บาทที่ท่านผอ.ให้มามันก็เลยไม่พอครับเราเลยปรึกษากันว่าเราจะขายน้ำกระเจี๊ยบครับเราก็ลงมือทำครับโดยให้นักเรียนหาข้อมูลครับแล้วก็หาวิธีการทำด้วยนะครับเมื่อทำเสร็จแล้วเราก็ออกขายในหมู่บ้านครับปรากฏว่าเราได้ 5,000 กว่าบาทนะครับทำให้เราได้กินหมูกระทะและเงินยังเหลือครับจากนั้นเราก็เอาเงินที่เหลือครับมาจัดการแข่งขันครับ นั่นแหละครับจุดหมายปลายทางของกิจกรรม 100 บาทนี้เรามีเป้าหมายชัดเจนครับโดยเป้าหมายของกิจกรรมนี้ผมจะเฉลยไว้ท้ายคลิปนะครับงั้นก็ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มตามใจชอบนะครับก็ให้ไปสืบค้นหาข้อมูลเองนะครับว่ากลุ่มของตัวเองจะทำอะไรก็ได้ครับที่ให้กำไรมากกว่ากลุ่มอื่นครับนั้นนักเรียนก็มานำเสนอให้ครูฟังครับก็จะมีสังขยาฟักทองครับมีหม่าล่าเตาถ่านครับมีกล้วยฉาบแบนฉาบกล้วยครับมีขนมปังห่อกล้วยครับและสุดท้ายครับก็มีหวานเย็นกัดก้นถุงครับจากนั้นครับทั้ง 5 กลุ่มครับก็ได้รับเงิน 100 บาทจากคุณครูครับเขาก็นำไปซื้อวัตถุดิบครับตามใบงานที่เขาส่งคุณครูนะครับก็จะมีเงินกองกลางไว้ส่วนหนึ่งครับเผื่อนักเรียนฉุกเฉินครับแต่วันจริงก็มาถึงครับนักเรียนขนอุปกรณ์มาจากบ้านเองครับเอาของทุกอย่างนี้เอามาจากครัวของนักเรียนเลยครับวัตถุดิบก็พร้อมผงปรุงรสทุกอย่างพร้อมหมดครับเรียนบางคนเขาบอกเพิ่งเคยทำเป็นครั้งแรกเลยครับหน้าตามันจะออกมาแบบไหนนั้นไม่มีใครรู้ตอนจบเลยครับบางกลุ่มแค่เคยเห็นแต่ไม่เคยลงมือทำครับวันนี้เขาจะทำเป็นครั้งแรกครับฟักทองนี้ถอดใจไปแล้วนะครับเพราะว่าเห็นเพื่อนขายแต่ของเขายังไม่สุกเลย หลายกลุ่มเกิดปัญหาขึ้นครับระหว่างการทำครับหม้อไหม้กระทะดำน้ำมันหมดครับเขาต้องช่วยกันคิดหาวิธีแก้ไขปัญหาครับเพื่อให้สถานการณ์มันผ่านไปได้ครับบางกลุ่มก็ออกไปขายข้างนอกโรงเรียนนะครับส่วนบางกลุ่มไม่ต้องออกไปไหนเลยครับน้องๆพร้อมอุดหนุนเต็มที่ครับวันนี้คือบทสรุปของภารกิจ 100 บาท นักเรียนเอากำไรทุกกลุ่มครับมารวมกันแล้วตัดสินใจว่าจะใช้เงินนี้เพื่อใครบางคนที่ไม่ใช่ตัวเองครับโดยเงินทั้งหมดถูกแบ่งออกเป็น 3 ส่วนครับส่วนที่1ครับมอบให้วัดในหมู่บ้านครับเพราะว่าตอนนี้ทางวัดต้องการปัจจัยเป็นจำนวนมากครับเพื่อช่วยในการทำบุญสร้างศาลาหลังใหม่ครับเนื่องจากศาลาหลังเก่าโดนไฟไหม้ครับและส่วนที่2ครับเรานำเงินมาซื้อไอติมเลี้ยงทุกคนในงานปัจฉิมครับเราจะเลี้ยงน้องๆเพื่อนๆพี่ๆนะครับทุกคนรวมถึงผู้ปกครองด้วยที่มาร่วมงานปัจฉิมของพี่ป.6 ครับในเงินส่วนที่3นะครับเราก็มอบให้น้องป.5 1,000 บาทครับเพื่อใช้เป็นทุนในการทำธุรกิจต่อปีหน้าครับตอนนี้เงินก็หมดแล้วนะครับแต่สิ่งที่ได้คือรู้ว่าการให้มันทำให้เราโตแค่ไหนครับและบางครั้งสิ่งที่มีค่ามากที่สุดไม่ได้อยู่ในกระเป๋าครับแต่อยู่ในใจของนักเรียนทุกคนครับและใครอยากร่วมอนุโมทนาบุญกับเด็กๆสาธุด้วยกันได้นะครับ